ผู้ว่าพะเยาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์หลังระบายน้ำจากกว้านวันและ สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ลงสู่แม่น้ำ อิง วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมนายภูธนะชมภูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาว่าที่ร้อยตรีกรกฎ ประเสริฐวงศ์ปลัดจังหวัดพะเยานายนิกร ยักกระจาย ในอำเภอเมืองพะเยาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ หลังโครงการชลประทานพะเยาระบายน้ำจากกว้านลงสู่ลำน้ำอิงวันและ สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ณ บริเวณสะพานข้ามลำน้ำอิงระหว่างตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยากับตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัด พะเยา สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน